อะไร
ฮะ
อะไร
แจงยัง
แจงแล้ว
แจงแล้วเหรอ
โอ้แจงแล้ววะสิเอา ไม่รู้เหรอ
ฮะ
แจงแล้ว โอ้โหจะลุกหรือยัง
มึงจะไปไหนแล้วนะ
จะไปทำหุงหากินนะเจ๊
เออไปเถอะก็ยังไม่ออกไปแล้วหนาว
หนาวเหรอ
เออ
ฮะ
แจงไหวอยู่นะ
แจงไหวเมื่อคืนไม่ได้ลุกมาเลยเหรอ
อืม
นอนหลับดี
รับมั่งเลยรับมั่ง
เหรอ อะไรนะ
ออกไปก็หนาว ไม่ออกไป
ใช่ ออกไปไม่ได้อะอยู่นี่แหละ เอาอีกแก้วเหรอจะเอาอะไรนะ
ไม่ได้แล้วกูขายเงินกูมันขายเอากูไปขายกูโน่นมันขาด
เหรอ
ขายลักกูไป
เหรอขัดเงินนะนะ
เออไม่มีขาดเนี่ย
โอ้ เหรอ
ขายเอากูไปก็ไม่รู้
โอ้ไม่รู้ว่าใครอืมฉันไม่เคยเห็นนะ ยายอยากได้เข็มขัดใช่น่ารักนะหนึ่งขอบคุณค่ะ
จะให้แม่ไปซื้อให้สักเส้นได้แล้วพัน
ได้ได้
มันจะถึงพันใช่หรือ
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้ว
ยี่สิบบาทก็ซื้อได้แล้ว
เอาเลยยี่สิบบาท
สวัสดีทุกคนหน่อยยาย
สวัสดีทุกคนค่ะ
บอกมาเจี๊ยะก็ยายไหมบอกสิ
เจ๊ก็ยายไหม
ยายกินอะไรคะ
กินยา
ยาไหลอะนะ
ยาน้ำขาว
เหรอกินทุกวันหรือเปล่าเล่า
ทุกวัน
กินแล้วมันดีไหม
ก็ดี
เหรอ นี่ยายกินแต่เช้าเลย ทุกวันหรือเปล่าขอเลขหน่อยค่ะอืม นี่นะคะ เช้ามากิน
และกูกินตั้งนานแล้วมันอ้วนมึงไหมเล่าเนี่ย
ฮะ
มันอ้วนมึงไหม
อ้วนแก้มเป็นพวงนะนะ อ้วนสวยผิวพรรณดี
กินทุกวันเนี่ย
กินทุกวันนะสิ ถ้าไม่กินนี่นี่ก็อยู่ไม่ได้ไปแล้ว ถ้าไม่กินนี่นี่ก็ไปขายถ่านอยู่ไหนไปแล้ว
<laughs>
กินนี่นี่สิถึงได้อยู่ได้เนี่ยคุยได้เนี่ยอืม นี่เออกล้วยไม่มีกินหลายวันแล้วทุกคน กล้วยสุกไม่มี ฉันก็ไม่ได้ไปตลาดตอนเช้าอ่ะ อืม
กินแล้วไม่หิวข้าวหรอก
เหรอ
อืม
ก็มันมีวิตามินมีโปรตีนมีสารอาหารครบถ้วนเพียงพอกับร่างกายแล้วว่ายาย มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยหิว กินแล้วก็เสี่ยงดีด้วยเขาว่ากันนะ กินในนี้เสี่ยงดี
<laughs>
อะไรว่าอะไร หืมเมื่อกี้ว่าอะไร
เหมือนกับใครซื้อผักเสือหรืออะไรฝัง
อ๋อเขาซื้อมาให้พี่จิราพร
ขนาดนี้
สองชุดน่ะยังอยู่ที่ข้างนอกอยู่น่ะ
สองชุดเชียวเหรอ
อือสองชุดแล้วน่ะ
เป็นผ้าถุงผ้าอะไร
กงเกง
กางเกงเหรอเออกางเกงดีชอบ
เออ เหรอ ไว้ให้ยายใส่ไปเที่ยวทะเล
เหรอ
อืม
เขากูจะไป
ทำไมอ่ะไม่
ก็ขากูเดินไม่ได้อะ
แล้วทำไมไปจะอยู่บ้านก็ใครก็ไปกันหมดอ่ะ ฉันก็ไปเอกก็ไปแม่ก็ไปแล้วยายจะอยู่ใครอ่ะ
ฮะ
เหรอ ทำไมไปอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
ก็ไม่รู้อืม
ว่าขากูมันเดินไม่ได้ก็กูจะไม่ไป
ก็กระเถิดไปสิเมื่อวานนี้ยังกระเถิดไปได้ถึงหลังบ้านนะ
อืม
ฮะเดินไม่ได้แต่ร้ายนะจะบอกให้ยังเก่ง <laughs> เขาบอกว่ากินไอ้เนี่ยเสียงดีอะจริงเปล่าลองลองลองร้องเพลงให้ฟังสักเพลงสิ
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย
ยิ้มด้วย
ฮะ
ยิ้มด้วย
จำเสียงของยายได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหน โปรดจำไว้ให้แน่นอนเนี่ย
เนี่ยโอ้จริงด้วยเนี่ยกินไอ้นี่แล้วเสียงดี เออเขาบอกกินไอ้นี่แล้วเสียงเพราะจริงๆเนี่ย
<laughs> อ่า
ออกกำลังกายด้วยลำด้วยต้องร้องเพลงไอ้นั่นน่ะนั่นดอก
ไม่เอาไม่ไม่ล้ำไม่ไม่ออกออกไปนอกเขา
ยังออกไปไม่ได้ข้างนอกหนาวมากออกกำลังกายนี่เนี่ย
อยากก็พิงแดดจะสิ
ยังไม่มีแดดออกกำลังกายสักเพลงก่อนเร็ว
อืม
อืมกินไปแล้วนะแก้วหนึ่งอะ
โปรดเถิด
ไม่เอาเอาเพลงที่ลำมั่งอีโปรดเถิดเนี่ยฉันไม่ฉันฟังแล้วฉันจะรับ
ก็เพลงอะไรเล่า
นั่นอะไรแล้วนั่นดอกอะไรที่มันลำได้ฉันฉันจะลำเนี่ย
นั่นดอกอะไร
ยายลำด้วย
ชัดไฟเหนือหู
แล้ว
ฉันอยากจะรู้ให้ดอกไม้นั้น
ลำเร็วเร็วเออน่ะ เออน่ะมันจะได้หายหนาว
จงกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลิวันหอมดอกไม้นั้นก็ให้ฉันได้ไหมเธอ
เออ เออ
นั่นดอกอะไร
เออ
ชัดไปเหนือห
เช้ามาต้องบริหารสมองบริหารมือไม้มั่ง
ู ฉันอยากจะรู้ ว่าดอกไม้นั้น จงกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลิวันหอมดอกไม้นั้นก็ให้ฉันได้ไหมเธอ
เออ สดชื่นดีไหมเล่าพอร้องแล้วอะ
ฮะ
พอร้องเพลงแล้วมันสดชื่นดีไหมเล่า ฮะรู้สึกสดชื่นดีฮะ
มันไม่ได้กินขนม <laughs> ไม่ชมชื่นอะไร
<laughs> ก็กินในนี้ไปแล้วแก้วนึงจะเดี๋ยวช็อกโกแลตมาให้กิน
เอ้ย เอ้ยไปไอ้หา
ไอ้ปัง
มัน
อยากจะกินขนมเหรอ
ไอ้นี่ก็น่าดู
น่าดูสิมันซนกำลังซนอย่าไปว่ามัน
อืม อืม แล้วหวานแล้วสับมันเลย
ทำเป็นไร <laughs> มันก็ฟังนะเจ้ว่ายายว่าอะไรมันนะใช่ไหม ไอ้ปังมึงเตรียมออกไปเลยนะ ยายเขาว่าอะไร
แล้ว
<laughs> มองเห็นไหม อืม วันนี้จะแกงปลาเนี่ยจะกินได้ไหมแกงปลา
มอง แกงป่าก็ดีสิ
แกงปลาขยงอะ
ดีมันก็ดีจะเป็นไรหรอ
ก็ยายบอกเผ็ดนะเจ๊
จะเผ็ดเผ็ดมากกูก็กินไม่ค่อยได้
แต่เผ็ดน้อยกินได้ไหม
ได้
ต้องใส่พริกแกงน้อยๆเหรอ จืดหรือจะเอาปลาขยงต้มจืด
<laughs>
<laughs> ฮะปลาขยงต้มจืดกับฟักทองดีไหมยาย
ดี
<laughs> มีฟักทองลูกน้อยอยู่ต้มจืดดีไหม
เออ
เนาะ ถ้าเผ็ดกินไม่ได้มันต้มจืดได้ไหมแล้วยายปลา
เดี๋ยวไปต้มจืดแล้วก็ต้มยำมันเอา
ต้มจืดก็ต้มลึงได้ไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยได้ยินเพิ่งได้
ฮะ <laughs> ก็ก็แกงมันเผ็ดอะก็จะเอาต้มจืดนะเจ๊ <laughs> เดี๋ยวก็จะแกง จะกินไม่กินแค่นั้นแน่
ไม่ได้เรียกว่าอย่าไปต้มไหม
ฮะ
ต้มจืดก็ต้มลึงอ่ะ
ไม่ได้เรื่องเหรอ
หรือจะเลี้ยง
เลี้ยงปลาขยงก็เลี้ยงได้เหรอ
มันไม่ใช่ปลาย่างแล้วเนาะ
เออ <laughs> ต้มจืดไม่ได้นะ โอเคนะอยู่ในห้องฉันจะออกไปหุงข้าวยังออกย้ายยังออกไปไม่ได้มันหนาวเข้าใจไหมเนี่ย
ทำไมอย่างนั้นเชียวถึงอย่างนั้นเชียวเหรอ
มันหนาวออกไปมันก็หนาวนะ
แดดออกเลยนะ
แต่อยู่ในนี้สักพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปได้ไหมล่ะ
อันนั้นก็ได้
ฮะอ่ะเราจะไปแล้วร้องเพลงสักเพลงเจ๊ ฉันจะไปแล้วเนี่ยต้องไม่ได้ฟังเพลงยายแล้วมันไม่ชื่นใจ ทิ้งโนงโนงโนง
ทิ้งโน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 กิ่งโคงแล้วมาจับหลังคา
ลำด้วยเร็ว <laughs> โกงจับลังคาสโนโพ
ตาโหน โพ เพ
เพ
มาเล่นจะเอกระตุกกระตา
อ้าวทิ้งโนงโนง
ทิ้งโน งโน งโนง
โนง
นกกิ่งโคงแล้วมาจับหลังคา ตาโหนโพเพมาเล่นจะเอกระตุกกระตา
<laughs> โอเค เยี่ยมมาก <laughs> นอนพักผ่อนอยู่นี่ก่อนนะ
อืมกูก็ว่าจะออกไปที่
มันหนาวหรือจะไป
อยู่นี่ก่อนหนาวมันหนาว
ฮะ ถ้าจะไปก็ไม่ว่านะ
มันหนาว
มันหนาวเดี๋ยวรอรออีกสักพักก่อน
นั่งอยู่นี่ก่อน
ตอนนี้มันเพิ่ง
เออแล้วแม่งไปไหน
ฮะ แม่ยังไม่มาเลย
อ้าวลืม
ลืม
ลืม
อ๋อเมื่อเช้านี้ที่คุยอะคุยในโทรศัพท์
เออ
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 เมื่อเช้านี้คุยใช่ไหมล่ะคุยกับแม่ใช่ไหมคุยใน
ลืม อ่า
โทรศัพท์เอ อไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้มาไป
ตกใจ
ตกใจ
ลืม
ลืมอืม
ลืม
ตอนนี้รู้สึกว่าจะยิ้มแย้มสดชื่นแจ่มใสหน่อยนะครับทุกคนรู้ว่าลูกสาวจะมาหาแล้วใช่ป่ะ
แจ่มใสแล้ว
เออแจ่มใสไหม
เออ
เออ <laughs> แจ่มใสนะยีดอกไม้ก็แจ่มใส
และอีเอจะมาอีเอมา
มาสิโอ้ยบอกอยากจะมากอดยายกันแย่แล้วเนี่ยบอกคิดถึง
เออ คุณให้เอาพนุงเก่าๆที่นุ่งแล้วคุณเลยลงเอาให้เก็บเอามาเดี๋ยวมานะ
ทำไมยายจะเอาพนุงก็เก่า
จะเอานุ่งอะเซ่
<laughs> เดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่จะไปเอานุ่งพนุงเขาเก่าอะไรเขานุ่งเขาได้เหรอกระโปรงยาวเนี่ยนุ่งได้ไหม
เอา จะให้ซื้อ เข็มขัดชายสักเส้นเนี่ย
เข็มขัดโอ้ <laughs> โน่นปอกล้วยมีหลังบ้านเดี๋ยวฉันจะไปเอาให้
พัน